ครับผมสวัสดีครับ พบกับผมนะครับผมนนท์นะครับผมรถไถคูโบต้านะครับเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น B นะครับ <laughs> เพิ่งไปเอามาลง นะครับผมตัวนี้นะครับผม เพิ่งมาใหม่นะครับผมเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับผม วันศุกร์นี้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำการส่งเป็นวันศุกร์นะครับผม ส่วนรุ่น M นะครับผมเจ็ดสิบนะครับผม เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับก็จะส่งเป็นพรุ่งนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะส่งเป็นวันศุกร์นะครับเป็นรุ่นเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับผมราคานะครับผมราคาเบาๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาชมรอบคันกันนะครับ ตัวนี้โทรเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับ สำหรับรุ่น B นะครับผมดาวเริ่มต้นนะครับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมใช้เงินขับรถไม่เยอะนะครับค่างวดก็ ไม่เยอะนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมี เบอร์โทรไว้ให้นะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น บี สองสี่ นะครับ จะพาชมข้างบนนิดนึง ครับตัวนี้เดี๋ยวพาชมด้านข้างนะครับเนาะ นี่ครับตัวนี้จะเป็นเกียร์นะครับผม โอเคครับ มีโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้รุ่น B นะครับผม บี สองสี่ นะครับ ส่วนใบมีดเป็น เอส ดี หนึ่งสามสอง นะครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ